มิย่าพิชชา ลูกสาวพีททองเจือ สวยแซ่บขึ้นทุกวัน เป็นวัยรุ่นสาวสวยมากความสามารถ และก็เป็นเด็กสมัยใหม่นะคะ ที่กล้าแสดงออก และก็มีความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะ สำหรับมิย่าพิชชาทองเจือ ลูกสาวคนสวยของพีททองเจือค่ะ ที่หลายต่อหลายคนนะคะ เห็นผ่านโซเชียลกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามิย่าเนี่ยนะคะ สวยแซ่บเกินต้าน พอโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็มีความสามารถทั้งเรื่องของการเต้น การเดินแบบ อีกทั้งครอบครัวนะคะ ก็สนับสนุนแบบเต็มที่เลยค่ะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพใส่เดรสเกาะอกลายดอกสวยแซ่บไม่เบาเลยทีเดียว พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าเฟชชี่ค่ะ สวยสดใสขนาดนี้รอชมความสามารถของเธอเร็วๆนี้ได้เลยค่ะ